ต่อมานะครับเราในวิชา Engineering Mechanics นะครับก็จะพูด เกี่ยวกับโมเมนต์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นโมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับ โมเมนต์ของแรงคู่ควบเนี่ยนะครับก็คือ MC C ตัวนี้ก็มาไม่ใช่รอบจุด C นะครับมาจากคำว่า couple นะครับแปลว่าคู่ควบอะไรประมาณนี้นะครับ แรงคู่ควบเนี่ยหลักที่สำคัญก็คือต้องรู้ก่อนว่าอย่างไหนเรียกว่าแรงคู่ควบ มันจะมีสมบัติอย่างเช่น นะ แรงทั้งสองแรงต้องมีขนาดเท่ากันกระทำในทิศทางตรงกันข้าม อย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้คุณสมบัติของมันก่อนนะครับ ดูที่รูปแล้วกันดูที่โจทย์นะครับเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปจากโจทย์แล้วกัน ในโจทย์เนี้ยยกตัวอย่างอย่างเช่นแรงคู่ควบเนี่ยมันไอเดียน่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ ถ้าตอนนี้มันเป็น P ก็ต้อง P เท่ากัน นะครับแล้วก็ต้องมีระยะ D แบบนี้ นะครับเอาเป็น F ดีกว่า อย่างเงี้ยครับ แบบเนี้ย ถ้าดูตามเนี้ยเราพยายามนับเนี่ย หาให้เจอ เรามีแรงคู่ควบทั้งหมดกี่ชุดครับ มีอยู่3ชุดถ้าเป็นคนช่างสังเกตหัวไวก็เนี่ยมัน1 2 3อ่ะใช่ไหมมันก็มีอยู่3ชุด นะครับ เขาสั่งว่าไงบ้าง นะครับ คำสั่งแรกนี่ง่ายที่สุด ให้บอกว่าไอ้ P1 P2 P3 พวกเนี้ย มันเท่าไหร่ ตัวเลขเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นถ้าตรงเนี้ย เท่ากับ10กิโลนิวตัน ยกเนี่ย F ตัวนี้ก็เท่าไหร่ด้วยครับ10ด้วยอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับนี่คือคำว่า P1 P2 P3 นะเท่ากับเท่าไหร่ นี่คือคำตอบแรก และให้หาผลรวมของโมเมนต์เนื่องจากแรงคู่ควบนะครับก็คือหา MC แล้วกัน นะครับผลรวมโมเมนต์เนื่องจากแรงคู่ควบนะครับ MC โมเมนต์แรงคู่ควบ ที่กระทำต่อโครงสร้างคานยื่นเหล็กรูปพรรณ ฝั่งนี้เป็นยึดแน่นนะครับยื่นออกมา ในการคำนวณในที่นี้ยังไม่ต้องพิจารณาเรื่อง support ดูที่แรงคู่ควบอย่างเดียว นะครับ แรงคู่ควบก็เป็นโมเมนต์แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบในหน่วยกิโลนิวตันและเมตรก็คือกิโลนิวตันเมตรเพราะมันคือโมเมนต์นั่นเอง เริ่มดูที่โจทย์นะครับ ดูไล่จากคอลัมน์ซ้ายมาขวานะครับอันนี้ผมเขียนให้มันอธิบายได้เร็วขึ้นนะครับ จะได้ไม่เสียเวลามาก ดูที่คำตอบแรกง่ายๆนะครับคนตอบถูกห้ามตอบผิดนะครับP1 P1 อันเนี้ย P1 ตอบเท่าไหร่ P1 คู่นี้กับคู่นี้ ใช่ป่ะ400นะครับเป็นแรงนะครับ เขียนลูกศรด้วย ว่าคืออันนี้ นะครับ ต่อมาคงเดาต่อได้ P2 เท่าไหร่200 P2 คือคู่นี้ เท่ากับ200นะครับ ลูกศรไปทางนี้ อย่าลืม นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ P3 เท่ากับเท่าไหร่ครับ โอ้มาซ่อนตรงนี้เนาะ นะครับ300
จากปีสองเราต้องแปลหน่วยแล้ว
มันเขียนผิดมากกว่านะ นะ นะ จำไว้ถ้ามันยังไงอ่ะ มันหยุมหยิมหยุมหยิมแบบนี้แต่ว่าเขาเขียนผิดมันไม่โอ้โหมันไม่ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นหรอกคุณแม่คุณนะ แต่ขอบคุณที่ทักนะ ไอคนที่ทำมาแบบหวาดระแวงก็ใช้ได้อ่ะไม่ว่ากันนะ ดีแล้วงงวันนี้แล้วนะ แต่ว่าใส่ใจ ได้คำว่าใส่ใจแล้วนะ300ตัวนี้นะครับอันนี้ต้องเป็นกิโลนิวตันนะผมขอโทษผมเขียนโจทย์ผิดนะครับก็เท่ากับ200ส่วน300คือตัวนี้ ก็ลง นะครับก็ลง นะ ตอนนี้ ก็ได้คำตอบที่1เรียบร้อยแล้วตอบมาแล้ว ต่อมา ถ้าเกิด ทดสอบพวกเราคล้ายๆตัวอย่างนี้เนี่ย ให้หาโมเมนต์แรงคู่ควบของแต่ละชุดด้วยนะ ไม่ใช่หาที่เดียวยาวๆ ไม่ให้ ต้องหาเป็นชุดย่อยๆชุดใครชุดมันด้วย นะครับก็เริ่มต้นที่ อันแรก นะครับ MC1 ชุดที่1ตัวนี้ ชุดที่1ตัวนี้MC1 หยิบอันไหนก็ได้ครับจะลูกศรนี้ลูกศรนี้ก็ได้นะครับ P1 ก็คือ4เท่าไหร่ครับ400เราก็เขียนว่า400กิโลนิวตัน ต่อมา D1 คิดถึงตรงนี้ไว้เนี่ยระยะ D ระยะทางตั้งฉาก D คือเลขอะไรเอ่ย เลข2ตรงนี้ใช่ไหมครับ อาจจะเติมนี่เลยเนี่ยจะได้ D1 เท่ากับ นะครับหมุนแบบนี้ ใช่ไหมครับ ก็คูณ2เมตร คูณ2เมตร400คูณ2น่าจะในใจได้800กิโลนิวตันเมตรเพราะมันคูณกันอยู่โมเมนต์คือแรงคูณระยะทางตั้งฉากกับแนวแรง เอาต่อมาดูพฤติกรรมการหมุน P1 หมุนตามหรือทวนครับ หมุนทวนเข็ม เราก็เขียนว่าทวนเข็ม แบบนี้อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม ต่อมานะครับ ต่อมาตรงนี้P2 แรงเท่ากับเท่าไหร่ก่อน200แรงเท่ากับ200นะครับ ระยะทางตั้งฉาก 0.2 ถูกต้องไหมครับเนี่ยมันคู่กันตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้ 0.2 ตัวนี้นะครับก็คูณกับ 0.20 เมตร 0.20 เมตร คูณกันนะครับจะได้40ครับ พอได้เสร็จแล้วเขียนหน่วยเสร็จแล้วไปดูการหมุนสรุปครับหมุนตามหรือทวนเข็มครับ หมุนตามเข็ม เขียนแบบนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็ชุดสุดท้ายครับชุดที่3นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปฝั่งขวานะครับ ชุดที่3ก็คือ M ของ C3 นะครับโมเมนต์แรงคู่ควบชุดที่3นะครับ แรงก็เท่ากับเท่าไหร่ก่อนเลย300ของใครของมันนะครับ300คูณเท่าไหร่ครับ คูณ5เมื่อกี้เดี๋ยวผมเขียน ตรงนี้เป็น D2 ไว้นิดนึง นะครับ5คือเอา3บวก2ใช่ไหมครับใช่ไหมฮะ5ที่ว่าเนี่ย D3 เท่ากับ 5.00 เมตร นะครับนี่คือระยะทาง ของคู่นี้ ไม่เข้าใจรีบไปจัดการนะครับวันนี้ตอบใช้ได้อยู่นะครับ คูณกับ5เมตร นะครับ ในใจพอไหว 1,500 กิโลนิวตันเมตร นะครับ พฤติกรรมการหมุนของชุดที่3ตามหรือทวนครับ ตามเข็ม อันนั้นเอง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเอามารวมกันครับ ค่อยเอามารวมกัน นะครับ ผลรวมของโมเมนต์เนื่องจากแรงคู่ควบที่กระทำต่อโครงสร้างคานยื่นเหล็กรูปพรรณ หลักการหลักคิดก็คือ เอา MC1 บวกกับ MC2 บวกกับ MC3 เท่านั้นเอง นะครับ แต่แยกแยะให้ดี นะครับ MC1 เนี่ยมันหมุนตามมันหมุนทวนเข็ม ส่วน C อีก2ตัวมันหมุนอะไรครับหมุนตามเข็ม เพราะนั้น MC1 ลบแล้วกัน เพราะมันหมุนทวนเข็ม นะครับ MC2 เป็นบวกเพราะมันหมุนตามเข็ม อันนี้มันหมุนตามเข็ม นะครับ ลบ เท่าไหร่ครับ800นะครับ หรือบางคนจะลบไปแต่ตอนนี้ก็สุดแท้แต่ตัวเองนะครับให้เข้าใจแล้วกันนะครับเพราะนั้นสรุปให้ได้นะครับ ลบ800กิโลนิวตันเมตร นะครับ MC2 บวก40นะครับ MC3 1,500นะครับ 1,500เอาลองพยายามดูนะ ได้740 740หน่วยก็เป็นโมเมนต์กิโลนิวตันเมตร คำตอบออกมาติดบวก แสดงว่าผลรวมเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็ต้องหมุนอะไรครับตามเข็ม ตอนนี้เพิ่มเติมจะสอนฟังดีๆ ให้ลองตรวจสอบดู ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะลองตรวจกันดูผมก็ยังไม่ค่อยมีเวลาดูตรงข้อนี้เท่าไหร่ลองช่วยกันลอง ถ้าโมเมนต์แรงคู่ควบเนี่ยมันถูกจริง ให้เราเลือกจุดใดๆเนี่ย มา take โมเมนต์ นะ ในที่นี้ นะครับ จะขอเลือกนะครับที่จุด A ที่จุด A นะครับ ที่จุด A ผมจะตรงนี้ถือว่าเป็นจุด A นะ จุดนี้ทำแดงๆไว้จุด A ให้เอาแรงทุกแรงเนี่ยตอนนี้เลิกมองไปแรงคู่ควบจบแล้ว ให้มองเป็นแรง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 เนี่ย ถ้านับเป็นแรงมีทั้งหมดกี่แรงครับ แรงคู่ควบมี3ชุดชุดละ2แรงก็ต้องมีกี่แรงครับ6แรง เอาแรง6แรงเนี่ยมาหมุนรอบจุด A ครับ ลองทำดูนะครับ ให้ใช้หลักการว่าตามเป็นบวกแล้วกัน จะลองไหมครับ เอานิ้วจิ้มที่จุด A ลองเองนะครับ แล้วถ้า ถือว่ามันถูกจริงมันต้องตอบเท่าไหร่ตอบผมได้ไหม700เท่าไหร่เหมือนกันครับ740เหมือนกันลองดู นะครับ ผมหาอุปกรณ์ในการถ่ายทำอยู่นะครับ นิ้วจิ้มจุด A ถ้าแรงมองไปแรงเป็นนะครับถ้าแรงใดทิ่มจุด A ก็เทคไม่ได้ เข้าใจไหมครับ ถ้าเอานิ้วจิ้มจุด A ด้านบนเนี่ย หมุนได้กี่แรงครับลองนับเนี่ย มี6อ่ะหมุนได้กี่แรง4แรงถูกครับ จัดการนะ4แรงที่ว่า คนที่กำลังงงอยู่ ก็งงไปงั้นแหละครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองนะครับ ลองเทคดู ลองมาดูแล้วกันว่าจะเทคได้ไหมนะถ้ามันถูกจริงมันต้องได้740เอานิ้วจิ้มที่จุด A นะครับ อันแรกเราเคลียร์แล้วนะที่หมุนไม่ได้คือ300มันทิ่มกับ200ตัวเนี้ยใช่ป่ะ เอาอันแรกก่อนเอาตามเป็นบวกนะครับ400ตัวนี้หมุนได้ไหม400คูณเท่าไหร่ คูณ3อย่าคูณสวามนะคูณ3นะ หมุนแบบนี้อารมณ์การหมุนแบบนี้ หมุนล้วงๆแบบเนี้ย ต่อมา400ตัวนี้แล้วกัน400ตัวนี้หมุนอะไรครับ หมุนทวนเป็นลบ 400 400คูณเท่าไหร่ครับคูณ5อารมณ์ของการหมุนแบบนี้ครับ รอบจุด A นะครับ ต่อมาแรง200นะครับแรง200 200ตัวนี้หมุนได้ไหม ไม่ได้ แต่200ตัวนี้หมุนได้ไหมครับ หมุนอารมณ์แบบนี้ ใช่ป่ะ เพราะนั้นมันหมุนตามหรืออะไรเนี่ยไอ้200ตัวเนี้ย เอาบวกไปกิน200ระยะทางเท่าไหร่ต่อไปดีรอบจุด A 0.2 เนี่ยท่านตอบโป๊ะโป๊ะโป๊ะท่านเทคไปแล้ว นะครับอารมณ์ของการหมุนนอนๆแบบนี้ นะครับอารมณ์ของการหมุนนอนๆแบบนี้ สุดท้ายที่หมุนได้คืออะไรครับ300ตัวนี้ใช่ไหมครับ หมุนตาม หมุนตามนะครับก็บวกด้วย300คูณเท่าไหร่ครับคูณ5นะครับคูณ5อารมณ์การหมุนแบบนี้ นะครับ ท่านไปกดเครื่องเลขดูพวกเราไปกดดูจะได้740ครับ คำตอบติดบวกด้วยเห็นไหมครับแสดงว่าหมุนอะไรครับ ตามเข็มนั่นเอง เนี่ยครับวิธีเช็คในเบื้องต้นนะครับถ้าเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้อ้าว อีกหนึ่งจุดเพื่อนเพื่อนเราลองมาแล้วหนึ่งคนนะครับลองที่จุด B หนึ่งจุดอ้าวแล้ว จุด B จุดนี้ครับ ทำตุ่มๆนะจุด B นะครับจุด B ถ้า อีกสักหนึ่งจุดนะครับ ที่จุด B ที่จุด B 300ตัวนี้หมุนได้ไหมครับ200นี้ก็ไม่ได้ อีกหนึ่งแรงคือแรงอะไรครับ400ตัวนี้ใช่ไหมครับ จะเหลือตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แต่ไม่ขอโทษตัวนี้ที่หมุนได้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ที่หมุนได้นะครับ เอาเริ่ม นิ้วจิ้มที่จุด B นิ้วจิ้มที่จุด B เริ่มที่แรง300ก่อนแล้วกัน300ตัวนี้คูณระยะเท่าไหร่ครับ คูณ5หมุนตามเข็มเป็นบวก นะครับ ใช้หลักว่าตามเป็นบวกนะครับ ต่อมา400ตัวนี้ ทวน ลบ400คูณเท่าไหร่ครับ คูณ2ลบ400คูณ2เหลืออีกหนึ่งแรงคือเท่าไหร่ครับ200ตัวนี้คูณกับ 0.2 เป็นบวกนะครับ เพราะว่าหมุนตามเข็ม ที่เลขมา740นะครับลองไปดู กิโลนิวตันเมตร อันนั้นเอง ประมาณนี้นะ ถ้าเป็นลักษณะโมเมนต์แรงคู่ควบลักษณะเป็น2มิติก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราลองไปดูตัวอย่างลักษณะเป็น3มิติมั้งนะมีตัวอย่างลองไปย้อนๆดูด้วยนะครับไปฝึกหน่อยนะครับฝากไว้ด้วย